แต่บ้าก็จุ๋ม
เฮ้ยมา
ไม่ป๊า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 ลากดอะป๊าป๊าต้นต้น ป๊าป๊าต้นเวียนฉี่ก่อน
อืม
เช็ดฉี่ ป๊าป๊าสีม่วงกับสีกับสีเหลือง
อืมอ่ะมาแปะเลย
เออเออเออ หนูเอาสีน้ำตาลด้วย แบบตัวนี้
สีชมพูก็มีนะในนู้นน่ะ
ไหน อืม เอาสีชมพูด้วยได้นะ หนูเอาสีชมพูด้วยเลยว่าคือ สีชมพูเหมือนกันเลย เอาสีชมพูเหมือนกันเลย ป๊ามาเอาสีชมพูมามันไม่เอาสีชมพูเลย
จะสวยละ
จะจะ ป๊าป๊าพอแล้วก็ได้นะ ปิดยังไง อืม ดูเช่าแบบใจก็ไกล ป๊าพอแล้วก็ได้นะ
สวยยังล่ะ สวยยัง
ยังไม่สวย
เหมือนเขาไหมน่ะ
เออ
โอ้โหอันนี้ของเขานะสีสันสวยงามนะ บ้านเดียวของเรา
มีส่วนช่วยน้ำหนึ่งสีลุ้ม
โอ้โหของเราก็สวยเหมือนกันงาม
ดูนี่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 
หืม
นี่
ไว้ไอติมไม่เป็นอย่างนี้ ดูไอติมเขาทำไว้ดิไปดูตัวเองทำดิ
เออ
อ่า